สวัสดีเพื่อนๆที่รักการบินทั้งหลาย เรามาพูดถึงสภาพอากาศเลวร้ายที่นักบินควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่งกันเถอะ เชื่อผม คุณไม่อยากยุ่งกับเจ้าพวกนี้หรอก อย่างแรก เรามีพายุฝนฟ้าคะนอง และมันก็เหมือนคนขี้แกล้งแห่งท้องฟ้า พวกมันสร้างสายฟ้า ลูกเห็บ และลมพายุใส่เครื่องบินของคุณได้ เพราะงั้นให้หลีกเลี่ยงพวกมัน ไม่อย่างนั้นคุณก็จะเสี่ยงถูกฟาด พายุฝนฟ้าคะนองไม่ใช่เรื่องตลก และคุณคงไม่อยากยุ่งกับมันแน่ๆ พวกมันอาจจู่ๆก็เกิดขึ้นและสร้างปัญหาร้ายแรงได้ เรากำลังพูดถึงลมแรง ฝนตกหนัก ฟ้าแลบ และฟ้าร้อง ไม่ใช่ปาร์ตี้บนท้องฟ้าหรอกนะ แต่เดี๋ยวก่อน มันแย่ลงอีก ฟ้าผ่าอาจจะทำให้เครื่องมือและระบบของคุณรวน และลูกเห็บอาจจะทำให้เครื่องบินของคุณเสียหายได้ เพราะงั้นจับตาดูรายงานและพยากรณ์อากาศให้ดี ถ้าคุณเห็นพายุฝนฟ้าคะนองมาทางคุณ พยายามบินหลบหรือบินเหนือมัน และถ้าคุณหลีกเลี่ยงมันไม่ได้ ให้ลดความเร็วลง และอยู่ในระดับความสูงที่ปลอดภัย เพื่อลดการเผชิญกับสภาพอากาศปั่นป่วน ถัดไปไอซิ่งไม่หรอก เราไม่ได้พูดถึงไอซิ่งบนเค้ก นั่นคือตอนที่เครื่องบินของคุณกลายเป็นน้ำแข็ง ซึ่งเป็นเรื่องที่แย่มาก เพราะมันทำให้บินได้ยากขึ้น เพราะงั้นหลีกเลี่ยงบริเวณที่สิ่งนี้อาจเกิดขึ้นหรือใช้อุปกรณ์ป้องกันไอซิ่งของคุณ คุณรู้จักความรู้สึกน่าขนลุกเมื่อคุณมองไม่เห็นมือตัวเองทั้งที่อยู่ต่อหน้าคุณสินะ ใช่ นั่นคือสิ่งที่หมอกทำกับทัศนวิสัยของคุณ อย่าบินเข้าไปเว้นแต่คุณอยากจะเล่นซ่อนหาบนรันเวย์ การบินในหมอกหมายความว่า นักบินต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ และพึ่งพาเครื่องมือในการนำทาง พวกเขาแค่มองด้วยตาเหมือนปกติไม่ได้ พวกเขาต้องแน่ใจว่าพวกเขาปฏิบัติตามขั้นตอนของเครื่องมือ และอยู่ห่างจากเครื่องบินลำอื่น ลมแรงก็แย่มากเช่นกัน คิดซะว่าลมแรงเป็นน้องเล็กที่น่ารำคาญของสภาพอากาศ พวกมันทำให้เครื่องบินของคุณเด้งไปมาได้เหมือนลูกบอลในเครื่องพินบอล หลีกเลี่ยงพวกมันถ้าทำได้ หรือเรียนรู้วิธีลงจอดอย่างเชี่ยวชาญในสภาพลมแรง พูดจริงนะ สภาพอากาศเหล่านี้อาจเป็นอันตรายและทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เพราะงั้นให้ทันข่าวสารอยู่เสมอ และตัดสินใจอย่างชาญฉลาดเมื่อคุณอยู่บนท้องฟ้า ขอให้บินให้สนุกล่ะ